ครับสวัสดีครับ กลับมาพ้อกันอีกแล้วครับพาพี่น้องมาเก็บเห็ดไปแกงอีกคือเก่าครับ พร้อมลุยครับเบิ่งแตะเสือโลดครับ สิเลอะเทอะปานใดกับบ่หวั่นครับ มาว่าเลยกะ เก็บเห็ดกันเลยครับ นี่ ตรงนี้ครับเห็ด ละโงกครับ นี่งามๆเลยครับ ขาวๆงามๆเลยครับ เห็ดละโงกเหลืองครับ ปาดครับ เห็ดละโงกขาวใหญ่ครับ ปาด บักใหญ่เลยครับคุณน่ะ <laughs> อันนี้เห็ดตะไคร้ครับ เห็ดตะไคร้หอม นี่ อีกทีอีกครับ ว้าว อี อีกสองดอกครับงามๆเลย เห็นอีกแล้วครับ ดี อันนี้เห็ดละโงกขาวครับ เบิ่งเลยครับว้าว เด้ งามบ่ครับสามดอกครับ เห็ดละโงกครับ ดอกงามๆเลยครับ แม่เฮ็ดหยังซักผ้าอยู่บ่ ซักให้น้ำเนี่ยเป็นหยังล่ะ มื้อนี้เห็ดได้บักหลายมึง
โอ้
นี่ฝนตกเนาะมื้อเช้าไปมวนหาเห็ด มองหน้ามองป้านั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าออกหลายเห็ดมึงเนี่ยเสือขาว เลอะเทอะเบิด เนี่ยซักให้น้ำเนี่ย
ได้เลย แม่สิเอาผงซักผ้า Downy สูตรเข้มข้น อันนี้ล่ะซักให้
ป้าดคือเป็นตาไส้แท้ดาวนี่เพิ่นมีผงซักผ้าแล้วบ่แม่
แม่นนี่ซองละซาวบาทนึงเด้นี่
เอาคือซองน้อยแท้แม่ เสื้อผ้าหลายปานนี้สิซักพอบ่นี่
พ่อพ่อเพิ่นซักได้ฮอดร้อยยี่สิบห้าโตพุ่นเด้อ
ปาดปานนั่นบ่
เออซองน้อยๆเนี่ย
โอ้ยแม่ แท้อยู่บ่ล่ะซองหนึ่งซักได้ร้อยยี่สิบห้าตัวน่ะ
คันอยากฮู้ก็มาซักผ้าซอยแม่ติ
ได้ได้ มื้อไปอันโน่นเก่าเนาะ
อืม
อีแม่ได้หลายอยู่บ่นี่
ได้เต็มกระตาอยู่
บ่
อืม
ปาดขาวดีแท้สะอาดดีแท้
หอมพร้อม
อืมเออหอมอีหลีล่ะ โอ้ ดีอีหลีล่ะซองน้อยๆหนึ่งซักได้บักหลายหนึ่งแล้วก็แถมขจัดคราบได้ดีพร้อมเนาะแม่
แม่บอกแล้วว่าซองน้อยๆหนึ่งเพิ่นซักได้ฮอดร้อยยี่สิบห้าโตพุ่น
โอ้มันก็คุ้มมันแหล้วนี่ซองละซาวบาทหนึ่งซักกับพวกเนี้ยสะอาดง่ายหอมก็หอม
อืม ป้าไปหาตากผ้าเถอะเฮาบัดนี้
อ๋อเออล้างผ้าไปตากผ้าเนาะ
อืม
ขาวดีเนาะแม่พวกเนี้ย
อืมขาวดีว่าหอมพร้อม
อืม เออ ยังใครได้มาถึงจังหวะอีแม่ซักผ้าพอดี
อืม ซักสะอาดดีอยู่เดะ
ใครอยากลองก็ไปหาซื้อมาลองกันได้เด้อครับ ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปครับ หรือว่าสิสั่งทางออนไลน์ก็ได้เนาะครับ คุ้มหลายๆครับ แค่ยี่สิบบาทเองเด้อครับ ซักได้ตั้งร้อยยี่สิบห้าตัวพุ่นเด้อ หอมอีหลีเด้อพี่น้อง